นี่คือเกม Battlefield 6 RedSec และตอนนี้อยู่กับผม Soulflare เกมนี้เป็นเกมแนว Battle Royale ที่เพิ่งเปิดให้เล่นฟรี และผมต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้แม่งโคตรมัน มันโคตรๆมันคือเกมจำลองสนามรบจริงๆ ที่ให้ทั้งความโกลาหล ความนัว และแรงกดดันในทุกวินาที ทั้งภาพ เสียง เอฟเฟกต์ ผมจะพาทุกคนไปดูว่าทำไม Battlefield 6 ถึงเป็นเกมที่ผมบอกว่าโคตรมัน และทุกคนต้องลองด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
อ๋อมันกลางให้ออโต้เลยเนี่ย
มันลงกับเรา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 ข้างหลังข้างหลัง
ใช่เหรอเจอ
เออ เนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
น็อกน็อกน็อก
อ่าเฮียนี่ ไปข้างนอกเลย
ตัวนึงตัวนึง
ตายตายอีกหนึ่ง
เฮ้ยช่วยหน่อยพี่น็อกอีกตัวอีกตัว ในอาคารในอาคาร
อยู่ไหนอะอ๋อเจอเจอเจอ ตาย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 ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย
เฮียชุบชุบ
ชุบชุบชุบ
ใครยิงผมวะจ๊อบ
เฮ้ยมีคนมา
ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงกระสุนหมดกระสุนหมดพี่อ๊อฟโยนกระสุนหน่อยโยนกระสุนหน่อย
จะล้มแล้วจะล้มคนโคตร คนโคตรเจ็บ
โยนอยู่โยนอยู่
มีโดรนอยู่อะเดี๋ยวเอาโดรนเข้าไปดูอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เปิดได้นี่
เอาโดรนเข้าไปดูให้
ดัดเอาปะ
เบียร์พันดับ มีป่ะ
ไม่มี มีมีรถถังอยู่ตรงอยู่ตรง airdrop อะ ไม่ใช่รถถังเลยรถรถจี๊ป เนี่ยเดี๋ยว mark ให้เนี่ยเห็นปะ mark สอง airdrop โล่งไม่มีใครเลย สองคันมีรถสองคัน ผมว่าเอาได้ป่ะไปเอา airdrop ได้ป่ะ มีคนสแกนมีคนสแกน
แม่งโคตรโล่งเลยตรงนั้น
ยู เอ วี บนฟ้า
เฮ้ยมันน่าจะมีคนแถวนี้นะ
อยู่ mark สองอะอยู่ฝั่ง mark สอง
แม่งรูทอะไรไปหมดแล้วเฮ้ยมีโดนอ๋อโดนด้วยเหรอ
ไม่มีคนโดนยิงโดนผมพี่ยิงเหรอ
เออไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงใครยิงไม่รู้
มีคนยิงโดนอ่ะ
มีแน่นอนอย่างนั้นอะ
เสียงอะไรวะ อย่าขออนุญาต
ระวังเด้อระวังเด้อ
ตีมึน
เออเสียงเสียงอะไรวะเอ้ยเอ้ย
ตีมึนปา smoke เปิดไอ้ดอกเอ๊บ
<laughs> เราด้วยเราด้วย
เอาด้วยได้ไหม
เอาด้วยเอาด้วย
ยิงอีกลูกยิงอีกลูก
เฮ้ยมันมาแล้ว
ปะปะปะ
เฮ้ยปืนแดงเฮีย
โหลดเอาพี่โหลดเอา
ต้องห้าไม่ปืน
ปืนอย่างโง่
อันเนี้ย
โหลดเอาโหลดเอาโหลดเอา แล้วเราอยู่ตรงตรงนี้เลยเหรอตรง
หลบเลย
airdrop เลยเหรอไม่อันตรายไปเลยเหรอ
ดักไหมดัก
เฮ้ยดักไงดักดัก
เออเราไปดักไหม
แอบแอบแอบเดี๋ยวมันมาไอยพี่เปิดดิ
แอบในนี้เลยเหรอ
engineer ปะครับ
แอบ
เนี่ย
ฮะ
เปิดเนี่ย
ไม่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 ใช่ engineer
พี่ซันอ่ะ ไอ้เสา
ไม่ใช่ไอ้เซาเออ
เดี๋ยว
เราจะแอบในนี้เหรอ
เดี๋ยวเอาโดนออกไปดูไหมแป๊บนึง
เฮ้ยหอหอ
เดี๋ยวโดนออกไปดูให้
ไปพอมาวะเอาวะ ลงจอดปุ๊บเราซัดเลยอะ เฮ้ยมีคนเดินมาดิมีคนเดินมาดิ
เฮ้ยเหมือนจะจอดเหมือนจะจอดเหมือนจะจอด
คนเดินมามีคนเดินมา มาเดินมามาเดินมา
เดี๋ยวโดนออกไปดูให้
เฮ้ยอะไรอะ
โดนออกไปดูให้ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเต็มเลยเฮีย ดูดิดูดิ
เขาบอกให้เลยดูในแบบดิดูในแบบดิเต็มเลย
ดูแบบดูแบบดิ ดูดิพี่ดูผมเห็นดิสี่ตัวสี่ตัวกำลังเดินไป
เออ
เฮ้ยไม่ยิงยิงยิง
หาพี่
เอา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไปออกออกออกของทหาร
เอา ไอ้เหี้ยโลกจัดเฮ้ยด้านขวา
สายสายบนสายบน
กลับกลับ
น็อกน็อกน็อกอีกหนึ่ง จะน็อกอีกหนึ่งแล้วจะน็อกอีกแล้ว
น็อกอีกน็อกอีก ไหนวะไอ้เหี้ย
สายบนสายบนเยอะ ไอ้มึงขอใส่ก่อน
หลบอยู่ข้างในหลบอยู่ข้างในก่อน
เหี้ยก่อหมดโถออกไปโดนยิงเกือบตาย
เนี่ยแหละ ที่กันบานของเรา
เฮ้ยมีคนตรงประตูมีคนตรงประตูมีคนตรงประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเอาเอานี่ลงนะเอา air strike ลง
โอเคโอเค
เฮ้ยลงบ้านเราไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนตายตายนะตาย
ไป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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง
เฮ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยหลังเต็มเลยหลังมาจากฝั่งข้าเที่ยวได้มา
หลังหลังระวัง
พี่
เย้ตาย
อมฮะโอโอโอ
เย้ตาย
เหี้ยจะตาย
อมฮะเข้า air strike อมฮะเข้า air strike ไป
แพ้ตายลงหัวแล้ว
เหี้ยหลังหลังหลังระวัง ตรงรถตรงรถเห็นปะ
ได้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  แรงอยู่แรงอยู่
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออระวังระวังบ้านเราพังหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บก่อนแตกก่อนนึง
มันเข้าไปอยู่ในบ้านเรามันเข้าไปอยู่ในบ้านเรามันเข้าไปอยู่ในบ้านเรา
เอ้ยตัวตัวบ้านโลโคตรโลพี่เอาละ
เฮ้ย พี่จะโดน เฮ้ยหลังมีหลังด้วย
โดนโดนไม่หนึ่งนัดโดนไม่หนึ่งนัด
ตาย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 
ล้ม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 
ตายตัวนึง
ระวังหลังระวังหลังหลังสะพานก็มี ฝั่งบ้านตรงนู้นอ่ะตรง mark หนึ่งอ่ะมี เฮ้ยเราต้องวิ่งว่ะ
ไปไปไป mark หนึ่ง mark หนึ่งวิ่ง เฮ้ยรถรถรถกอล์ฟขึ้น
โอ้โห
ไม่เอา
<laughs> ไปฮะ
เหี้ย
ไม่ดู
เฮ้ยด้านขวาก็มีรถกอล์ฟด้านขวามันก็ขึ้นรถกอล์ฟอยู่เห็นว่านั่นอ่ะ
พี่กล้วยเราด้วยเฮ้ย
ไหน
เฮ้ยพี่สายโอ้ยข้างหลังโอ้โห เหี้ยมันมาข้างหลังมันอยู่ข้างเราเลย
เออผมดูอยู่
มันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่ง
ตา ตาน้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งพี่
ยิงสโมกชุบ
แฟตแฟตแฟตเดี๋ยวผมเอาโดรนขึ้นไปดูให้ เคลียร์เคลียร์
ข้างหลังไม่ยอมข้างหลังมีอีกไอ้เหี้ยทิศอีทิศอีทิศอี
โอ้ยชุบก่อนไอเวนวงมันนั่นแล้ว
อ้าวพี่ตายหมดเลยเหรอ
เออ
เออ
ไม่ทิศอีมีคนเห็นปะสองคน
สโมกอะไรก่อนก็ได้
ไม่มีไม่มีไม่มีชุบเลย ลากลากลาก
เฮ้ยไม่ต้องลากออกไปเลย
เดี๋ยว ไปไปรถกอล์ฟไม่ทันแล้วไม่เดินนะ
วงมาไอ้เหี้ย
ด้านซ้ายอ่ะน่าจะมี
ผมผมยิงตายไปตัวหนึ่งอ่ะด้านซ้ายอ่ะ
ไปเลยเหี้ยไป
ไอ้ยอม
ไปด้วย
ไอ้เหี้ยตะกี้กูโดนทำวิสัยมาไอ้เหี้ย
รถก๊อฟแล้วไอ้เหี้ย สุดท้ายยอมขึ้นแล้วไอ้เหี้ยรถก๊อฟ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเห็นปะเอ็นเอ็นทิศเอ็น
เฮ้ยพี่ลงพี่ลงแล้ว
เอ็นยิงดิยิงดิเอ็น พี่
แอบลงรถกอล์ฟได้ปะเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าทิศเอ็นทิศเอ็น
เฮ้ยหอ
โอ้โหเหี้ยหาที่กันมา
เออ
โอ้โห
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นเขาอยู่นั่นน่ะ รถรถก่อนก่อนแต่ก่อนนึงก่อนแต่ก่อนนึงจะจะน็อกหนึ่งจะน็อกหนึ่ง
จะน็อกนั่นเออเออน็อกน็อก
สวยสวยสวย
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
กระสุนหมด
อีกตัวจะน็อกจะตัวจะน็อก
หา
โอ้ยเอ้า ตัวหลังรถสไนไอ้เชี่ยข้างหลังเรามา
รอข้างหลังไหมพี่
เฮ้ย airstrike ไอ้เหี้ย
ด้วย รถสไนเรา
ไปแล้ว
โอ้ทิ้งกันหมดเลยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างหลังให้
กระสุนกระสุนเอาเติมกระสุนก่อนด้วย
เอาหมอหมอพี่หมอ ไอตัวทำพิสันมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เลยไม่เห็นเลย
แม่งอยู่ข้างหลังเราเลยอ่ะข้างหลังแบบใกล้โคตรอ่ะไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นแนวกระสุนมันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
แม่งวิ่งเรียบวงมา
ไหนวะ
อันนี้อันนี้คือเราอันนี้คือเราเนียนใช่ไหม
ใช่เราเนียนเดียวเราเนียนเดียว
สวยเอ้ย
ไปกล้วยขึ้นรถมา
ไหนข้างไหนพี่โห
เนี่ย เนียนเนียนเนียนเนี่ยเห็นปะ
แอบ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 เออแล้วเดี๋ยวโดนดูให้โหเนียนจัดนี่นี่เอาโดนดูเอ้ากูลุกทำไมเนี่ยลุก ไหนใครทำพี่กูไอ้สัส
มันไปไหนเราไปดูอะครบตี้เลย
ตรงนี้ไม่มีนะอ๋ออยู่นี่ตรงศพพี่สัน
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเฮียตรงศพเลย
เออมาเดินลงมาเดินลงมาสองตัวสองตัวมีตัวหนึ่งเดินลงมาโล่งๆเลยเดี๋ยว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 อันนี้นี่ นี่มันเลยเปิดกล่อง ยิงระเบิด ปิ้ว
ใกล้ๆเลยเหรอ
ตุ้มเอาปะ
โอม
ไม่โดนเอาปะพี่เห็นปะมาผมอะข้างหน้า
ไม่ใกล้ๆเลย
ยิงแล้ว
ยิงโยน็อกน็อก
ตายสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง น่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยเฮียพี่เห็นเลเซอร์แดงอีกแล้วกล้วย
ผมเจอผมเจอผมเจอเข้าหัวเข้าตัว เข้าหัวเข้าตัวโคตรโลครับโอ้ยปืนอีกปืนนึงกูเป็นลูกซอง
น็อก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 
ควายเอ้ยสวยพี่สวย มันเปลี่ยนปืนก่อนปืนปืนผมเป็นลูกซองอ่ะแป๊บนึง
เปิดอะไรวะ
เออเปลี่ยนปืนละ
เฮ้ยเอาเฮียกำลังกำลังเล็งเลย
มันน็อกหรือมันตายเลย
ตายเลยตายเลยเฮ้ยมันมีแสงสีแดงอ่ะเห็นปะ
เออ snipe snipe เล็งเรา
เออ
ทาง
อยู่พี่
ไปก็ได้
ทางโน้นทางโน้นอ่ะ
เฮียเฮียผมโดน
อุ้ย
ทำไงดีทำไงดีม็อบแสงสีแดง
ไหนอ่ะ
โอ้โห
แสงสีแดงตรงแสงสีแดง โห air strike พี่ซันพี่ดูดิแล้วผม
โอ้โห
โอ้โหแล้วภาวนาแล้วกูภาวนาอมพระ
วิ่งนิดนึงวิ่งนิดนึง
ผมตะกรุดไว้
นะโม
เอ๊บ แล้วก็ค่อย
เฮ้ยแต่ทีแรกเว้ยแต่ทีแรก
เฮ้ย
แต่ไอ้เกตตี้วะ เฮ้ย
เหลือสี่พี่อ๊อฟทิศอีทิศอีแต่สีแดงทิศอีพี่เห็นเปล่าผมเข้าวงไม่ได้ทำไงดีวะเนี่ย
ไหนทิศอีเหรอ
เออทิศอีจากจากผมมาทิศอีแต่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้มันสีแดงอยู่ปะวะ
อุ้ยเหี้ยแม่งยิงพี่
เฮียโดนแล้ว
อุ้ยปืนอะไรอ่ะ
สไลด์พี่ดีกว่าสไลด์รัวสไลด์รัวสไลด์รัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นโดดร่มมา
เฮ้ยด้านซ้าย
เออผมเห็นแล้วตัวโดดร่มปะ
พี่เห็นเห็นอยู่ เออ
ชิบหายแล้วไม่มีเกาะเฮ้ยมีเพจใครวะเฮ้ยขอบคุณ ใส่กันยัดก่อน
เฮ้ยพี่ยิงพี่ยิงพี่ยิง
ยิงตัวไหนซ้ายเหรอ
อุ้ยมันมันจะตายมันจะตาย
ผมเจอ
เฮ้ยมันมันจะน็อกมันจะน็อก
ตายหนึ่งตายสองตายสองตายสองเลย
สวยสวยจัดสวยจัด
เออสวยสวย
ผมซ้ำ โอ้ผมโดน
เฮ้ยเหลืออีกตัวเหลืออีกตัวพี่มันวิ่งไป
เออยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ตายตายหมดตายหมดตายหมด
เออ
สวยสวยสุดยอดสุดยอด
เก็บเก็บของเก็บของ
เฮ้ยพี่ลงลง air strike ตรงนู้น มึงมาดิมึงออกมาดิ
เฮ้ยเหลือแค่สามตีแล้ว ใช่ปะสามตีหรือสามคนวะ
สามสามตีพี่สามตี
สามตี
เอ้ยมันโดนมันโดนเฮ้ยมันยิง air strike คืน
มันอยู่ในกระต๊อบปะวะ
ม็อบม็อบอยู่ในสนามกอล์ฟเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ช่วยวาง
เฮียผมอย่างโล่งอ่ะพี่ซัน
เออโคตรโล่ง
ที่ผมรู้แล้ว ขออนุญาต
<laughs>
วินโดนก่อนเลย โหดูไฟ เอ้ยเป็นสามตีอ๋ออยู่ตัวนี้ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่อยู่ตัวเดียว
กระต๊อบกระต๊อบ
อ้าวมึง
ไอ้พี่เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้กล้วยอย่าเพิ่งยิง
เอาเอาพี่ เอาเออเออ
มันฝั่งนี้เยอะกว่า
เออเออ
อย่างนี้โอม เอาวะ
ไม่ต้องเอามันก่อนวะมันมันจะยิงผมนะ
จริงเอาแม่งก่อนเลย
ผมเอามัน
เฮ้ยเอ้ยมันไม่เห็นพี่เหี้ย
อ่ะพี่พี่ดูตันไว้นะผมจะเอาไอ้เฮียนี่พี่ดูไว้นะ
เฮ้ยมันจะน็อกมันจะน็อก
มันโคตรโลโคตรโลยิงไปร้อยกว่า ตายตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือเหลือตรงพี่ตัวที่เดียวแล้วเหลือที่เดียวแล้ว ที่นั้นอยู่ไหนอะพี่อ๊อฟ
เนี่ยอยู่อยู่ตรงตรงที่พี่ mark เลยเนี่ย
โอเคผมเปลี่ยนกระสุนกัน
อุ้ยเหี้ยพี่ตาย
อย่า
กี่ตัวพี่เอา
สองตัวเปล่าวะ ตัวหรือสองตัว
ตายหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ย
นิดเดียวเกือบ
ไอ้เอ
เอ้
ย
อ
โอ้ตัวเดียวยิงไม่โดน